โอเค ทางนี้ไปทางทิศเหนือ เหนือเขานี้เกี่ยวกับผักก็คือการกินอยู่เนี่ย ผมถือว่าโอเคนะสำหรับฮวงจุ้ยบ้านเนี้ย ตรงเนี้ยทำเป็นแปลงผักได้อ่าครับเพดานตรงเนี้ย
ครับ
คุณผมว่าคุณน่าจะควรจะติดไฟ คือตรงเนี้ยคุณมองไปนะ มันจะไม่มีส่วนแยกระหว่าง section ฮวงจุ้ยมันต้องเป็นชัดเจน
อ๋อ
อ่าเนื่องจากผมบอกแล้วว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นศาสตร์ที่จะต้องปรับแก้ให้กับไลฟ์สไตล์ของคุณอยู่และขนาดของบ้าน ถ้าถามคุณโอมถามผมว่าอาจารย์ครับ ตรงนี้เป็นชั้นคุณก็ต้องตั้งชั้นให้สูงมากกว่าขื่อ
กว่าประตู
กว่าเนี่ยเห็นขื่อใช่ไหมบัว
กว่าคือ ครับ
วัดมาสี่เหลี่ยมเนี่ยเนี่ยคุณต้องตั้งให้สูงคำว่าพระ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ดูฐานที่มันมั่นคง ตรงนี้แต่ทีนี้ห้องนอนประเด็นคือว่าหนึ่งเสาไฟด้วยเสาไฟฟ้าที่มันผ่ามาของโครงการเนี่ยมันคงไม่สามารถไปเปลี่ยนเสาไฟได้แต่เราต้องคำว่าฮวงจุ้ยต้องแก้เสือคาบดาบครับ
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้หนึ่งอีกหนึ่งอันเอาแบบว่าฮวงจุ้ยที่เป็นอ่างน้ำ
ครับ
มี movement ก็ได้
อืมมีเป็นน้ำล้นอะไรอย่างเงี้ยไหมครับอาจารย์
หรือหรือเป็น น้ำล้น แต่ส่วนด้านซ้ายตรงนี้ให้เป็นต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้ที่คุณชอบเลย
ครับ
นะเป็นไทรอะไรก็ได้ตระกูลไทรก็ได้